สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ตามหาใครคะ
แม่สุนี
แม่สุนี
สุนีฉิมชาติ
อะไรนะ
สุนีฉิมชาติ
ถ้าเนี่ยไม่มีนามสกุลนี้
แต่คำตอบแรกที่ได้ยินตอนนี้กลับไม่ได้เป็นอย่างที่เราหวัง ชาวบ้านที่นี่ไม่มีใครคุ้นกับชื่อนามสกุลนี้เลย
หมู่ไหน
คนชื่อสกา
หมู่ไหนหมู่ไหนจ๊ะหมู่นี้หมู่ห้าส้นแต่
ใช่หมู่ห้า
หมู่ห้าส้นแต่
ใช่ครับผม คนชื่อสุนีอะครับ
โน่ ไปน้องฟินนะ
ฮะ
น้องฟินอะ
ไม่ต้องไปบ้านผู้ใหญ่อะ
ต้องไปบ้านผู้ใหญ่
บ้านผู้ใหญ่อยู่ตรงไหนจ๊ะ
บ้านผู้ใหญ่ก็ที่สะพานดำ
แยกตรงป้าป่านะ
ตรงสะพานเราไปเนี่ย
สะพานดำมาเหรอ
แยกคันคลองไปนะครับบ้านผู้ใหญ่
แต่เมื่อกี้โทรหาผู้ใหญ่
แต่
โทรหาผู้ใหญ่ไปแล้วเนาะ
ผู้ใหญ่เขาบอกว่า มันแค่ติดต่อโดยบัวทองอ่ะ
ก็เนี่ยเขตติดต่อหนองบัวทองเนี่ยตรงชั้นเนี่ย
ใช่เพราะ ตรงนู้นมันหมู่สามแล้วก็ล่ะ
ใช่เนี่ยฝั่งเนี้ยหมู่สามนะ
เออ อ่า
แล้วเนี่ยตรงชั้นสุดอยู่เนี่ยหมู่ห้า
เขาบอก
หรอ
สุนี
มีผู้ใหญ่เอ๊ะ
บ้านเลขที่ 124/5
ของเราเนี่ยมันจะมันบ้านเลขที่หนึ่งที่สองน้องฟินมันต้องน้องฟินพวกร้อยฟ้าเนี่ย
หนองฝิ่นคืออะไรแม่
บ้านซ้ำดำ ที่นู่นจะข้ามสะพานปูนตรงนั้นมาใช่ไหม
บ้านผู้ใหญ่นั่นแหละ
เลี้ยวฟ้าเลี้ยวซ้ายไปเลย
บ้านผู้ใหญ่
ไปมาอย่างบ้าน
หรอ
ไปมาอย่าง
ผู้ใหญ่
ยังแต่ว่าคุยกับผู้ใหญ่แล้วผู้ใหญ่ให้ไปที่ไหน
คุยกับผู้ใหญ่
เขาบอกให้มาเนี่ย
ผู้ใหญ่หมู่ห้า
วัดหัวไม้ซุงอะไรอ่ะ
เออแถวแถวหัวไม้ซุง
โอ้ถ้าว่าไม่สูงต้อง
อ๋อ
ถ้าว่าไม่สูงมันคนละตำบลนะนั่นตำบลดอน
โอ้มันหมู่สามนะ
อ๋
บัวทอง
อันนั้นมันดอนโพทองเนี่ยมันต้น
อ
อ่านี่คือร้านพี่อ่วมอะไรนี่ที่เมื่อกี้พี่คนนั้นเขาโทรเหรอ
แต่ พี่อ้วนมาละ
อ่า
นี่ไม่ใช่
ผมต้องไปที่ว่า
อ้าว
อ่ะ
อยู่ก็ไม่สูงอะ
ผมไปนี่อีก
เออเขาบอกต้องไปร้านพี่อ่วมไม่ใช่เหรอที่พี่ผู้หญิงยกหู
อ่าอ่าอ่า
อ๋อไอ้ร้านไข่ปุ้ยอ่ะ
ว่าเราต้องไปร้านพี่อ่วมปะ
อ่าโอเค
อ่าแล้วใช่ใช่ใช่
โอเคงั้นเดี๋ยวเราไปร้านพี่อ่วมดีกว่า
ใช่
พี่อ้วนก็น้องไอ้พวกนี้เนี่ย
ได้ครับผมขอบคุณนะครับ
ครับ
<laughs> ครับ
นี่ร้านไข่ปุ้ยขยะ
ไปแล้วก็แยกว่ามือเหรอบ้านร่วมรู้จักไหม
ร้านไข่ปุ้ยขยะ
โอเค ขอบคุณนะครับ สรุปว่าแวะผิดที่เราต้องไปที่บ้านพี่อ่วมตามที่พ่อผู้ใหญ่บอกมา แต่จะโทรถามพ่อผู้ใหญ่หรือพี่ส้มที่อบต.อีกครั้ง ก็ไม่มีใครมีเบอร์ติดต่อเลยละครับ
เหนื่อยกายตามหาลมเพลียหลับไหล แต่ใจข้างใน ไม่เคยหลับลง นั่งลงร้องไห้แม้ในฝัน รำพึงรำพันสักวันคงได้สมประสงค์เพราะแรงแห่งใจ